สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
เอาเงียบทำไมเจ้าใส่ใจ
อุ้ยเป็นเซอร์ไพรส์
นี่แม่เขียวไปเร็วๆไปเงียบ ไปใส่หลัก ไปเขียนให้ข่อยสิเขียนให้เจ้าเจ้าเป็นผู้หยิบ เจ้าสิไปใส่ย่าย
ขอบคุณนะคะ นี่มาอะไรเซอร์ไพรส์เดี๋ยว นี่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่แดง แม่เอมมี
ด้วยนะคร่ับ
ขอบคุณท่านยศด้วยค่ะที่เนรมิตแบบ
ใช่
ฟ้าฝ่านะคะ เพราะว่ามาลัยแบบไฟไหม้
อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์ผม
เออ
แคปชั่นประจำตัว
อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์มานะ อีกแล้วเหรอ แต่ว่า คลิปที่ว่ารถตู้ปังนะ คนดูเขาเยอะมาก
เยอะนะ
เออ เยอะเยอะ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้าไหมเพราะว่าใช้อันนี้ ไม่รู้ว่าเสียงมานะจะเข้าไหม
เข้าอยู่หรอ
น่าจะเข้าอยู่เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอเช็คก่อน ค่ะต่อเมื่อกี้เช็คนะคะว่าคลิปมีเสียงน้องมานะไหมมีอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 1:30นะครับกำลังจะเต้ยลากันเนาะ แต่ละคนก็เริ่มเตรียมตัวเตรียมอะไรแล้ว เพราะว่า
รีวิวสคริปต์การยืนหรือยัง การยืนหน้าเวทีหรือยัง เออต่อไปหรือยังโอเค
เออ
ต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะนะ <laughs> เพราะว่า เจ๊ปอ ไปละ
ไม่เอาดีกว่า
เอ้า วิวสวยจัง ไหนไหน
เอามาอยู่ตรงนี้สิหน้าค่อยขาวไง
เออได้โอ้ยมันติดอันนี้
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะ โอเค อันนี้คือถ่ายรูปนะคะ
เออ
<laughs> อันนี้คือเรา action ถ่ายรูปกันนะ วันพรุ่งนี้มานะ น่าจะหยุดวันหนึ่งนะครับ เพราะว่า <coughs> ครูปอแกต้องเคลียร์แดนเซอร์นะครับ คนแดนเซอร์ที่มาใหม่นะครับ เคลียร์เข้าห้อง เคลียร์ที่อยู่ที่นอน เคลียร์การเป็นอยู่ให้เขาก่อนให้มันเสร็จ ครูปอจะขอเคลียร์งานที่โดมก่อนนะครับ ก็เลยน่าจะหยุดวันหนึ่งแต่ว่าครูปอก็ทำงานเหมือนเดิมเพราะครูปอต้องส่งสคริปต์ไป
ใช่
แต่ว่าน้องมานะก็หยุดวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องมานะต้องไปกับครูปอครับ ส่วนก้าทำงานวันนี้วันสุดน่าจะพูดได้แหละว่าวันสุดท้ายเพราะไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าก้าต้องเข้าซ้อมเต้น ส่วนน้องก็ต้องรอเข้าช่วงหมอลำเข้าประมาณนี้ น้องก็ต้องน้องไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่า จะถึงวันไหน แต่ก็คือไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนกว่าจะมีคำสั่งจากบอสโจนะครับ ว่าให้น้องแบบว่าเข้าซ้อมได้แล้วนู่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่าเราก็บอกไม่ได้มีแต่คนถามมาเยอะเลยว่า ครูก้าน้องไปถึงวันไหนถึงวันไหน อันนี้เราก็ตอบไม่ได้ ตัวน้องก็ไม่รู้ ตัวครูปอก็ไม่รู้ คนที่รู้คือพี่โจนะครับ ก็ช่วงนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ดีกว่าเราอยู่เฉยๆเนาะเราหางานเนาะมีงานมีเงินนะฮะ
ไปทางไหนก็ได้หมดจะไปซ้อมหรือว่าไปร้องเพลงก็ไปได้
เออ เออ
ไม่ติด ถ้าเรียกไปซ้อมก็ไปซ้อมใช่ขอแค่บอกก็มานะก็จัดให้เลย
ขอแค่บอก มานะพร้อมพร้อมนะครับ ไปทำงานมานะก็พร้อมไปซ้อมมานะก็พร้อมครับ
ก็ดูกันนะครับว่าผมจะได้ ทำอะไรบ้างหรือในฤดูกาลนี้เนาะว่าจะได้เป็นตัวอะไรหรือว่าจะได้เต้นเพลงไหนบ้าง
เออ เพราะว่าน้องต้องฝึกน้องต้องฝึก
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
พื้นฐานอีกหลายครับพี่น้องต้องฝึกพื้นฐานอีกเยอะเลยเพราะว่า น้องเข้ามาวงการใหม่ต้อง ทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นก้าวก็จะได้แนะนำน้องว่าอ่ะต้องทำอะไรบ้าง
ก็จะหัดไปครับเพราะว่า
อืม
ผมแมนก็สิเบิ่งไป
ค่อยๆหัดไป เพราะว่าน้องไม่มีพื้นฐานในการเต้น
แต่ว่าจะทำ
น้องจะมีพื้นฐานแค่ร้องเพลง เราก็ต้องสอนเรามีพื้นฐานในการเต้นเราก็ต้องสอนน้อง
มาแรกๆอ่ะก็ยังรำบ่เป็นซุมื้อนี้ก็พอรำได้อยู่
เออก็เพราะไหลไปนำพี่ๆเพิ่นได้ถามว่ามานะรำได้รำสวยไหมมันก็ไม่สวยแต่ว่ารำได้ เราก็ต้องไปปรับอะไรอีกเยอะ ตอนนี้ก็รอกันเต้ยลารอขึ้นเต้ยลากันนะครับ น่าจะตอนนี้เป็นช่วงของน้องอุ๋งอิงนะครับน้องอุ๋งอิงจบจากน้องอุ๋งอิงก็เต้ยลาเลยเนาะ บางวันก็ได้เต้ยลาแค่2เพลง3เพลง แล้วแต่เวลานะครับเพราะว่างานที่เรามาเราเป็นงานแข่งกับเวลานะครับ แข่งกับเวลาก็ถ้าสมมติว่าร้านให้ลงตี 2ก็ต้องตี 2ตรงอะไรอย่างเงี้ย เรากำหนดไม่ได้ว่าโชว์แต่ละวัน โชว์แต่ละวันมันใช้เวลากี่นาทีแต่ละโชว์เพราะว่า ถ้าเรา entertain กับหน้าเวทีอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลาเยอะ แต่ว่ามางานแบบนี้ต้อง entertain เพราะฉะนั้นก็ ต้องเราต้อง entertain เก่งนะต้องเอาคนหน้าเวทีให้อยู่กระจอยไปกับเพลินไปเต้นไปกับเพลิน นี่แหละครับน้องได้ออกมาก็คือมันก็คือการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งว่าเออการทำงานไม่ใช่ทำได้แต่บนเวที มันมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะครับที่นี่ออกมา งานเข้าผับงานมินิกลางแจ้ง มินิกลางแจ้งต้องทำแบบนี้เนาะเข้าผับก็ต้องทำอีกแบบนึงน้องจะได้เรียนรู้จะได้มีประสบการณ์นะครับ ถือว่าน้องโชคดีมากเลยที่ได้มามินินะครับ
เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
เนาะ ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
แม้ได้ฝึก entertain ได้ฝึกดูว่าพวกพี่เขาทำยังไงบ้างการร้องการรำนะครับ
เออ พวกพี่ๆที่รุ่นพี่ที่เข้ามาก่อนว่าเออมางานผับมันคนละ feel กับ
แม่ใช่เป็นหมอลำไม่ใช่ว่าจะร้องแต่หมอลำแล้วก็ต้องร้องหลายแบบหลายเพลงสตริงเพลงอะไรก็ร้อง
บนเวที แมนเขาต้องลองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหัดไว้เพราะว่า
ต้องรู้จัก entertain เนาะ
บางทีเนาะมันไม่สามารถเดาเหตุการณ์ได้ว่าหน้าเวทีเราต้องเจออะไร
ว่าหน้าเวทีจะชอบแบบไหนเนาะ
ไม่เหมือนหมอลำนะหมอลำเราอยู่วงใหญ่เราก็ทำตามสคริปต์เนาะ
ใช่
แต่เผื่อวงใหญ่เพิ่นว่าอุ๊ยขอเพลงนั้นแหน่ร้องให้แหน่จั่งซี้เอ้าเราก็ต้อง ร้องบ่ได้ก็เราจะร้องจักท่อนสองท่อนให้เพิ่นก็ยังดีเดะแม่นบ่เอ้า เออ นี่แหละครับคือการทำงานครับ น้องยังอายุยังเด็กน้องต้อง มีประสบการณ์ได้เจออะไรอีกเยอะมันจะทำให้น้องแบบว่าเรียนรู้ว่าวันข้างหน้าฉันต้องทำตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงเวลาไปงานไปอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องก็มาถ่ายเพราะว่า มันเป็นคลิปที่แบบว่าเซอร์ไพรส์
อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์ผม
อย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์ผมต้องตั้งหัวข้อแล้วเนาะอย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์ผม
กดไว้นะคะแม่แดงกับแม่เอมี่นะคะ
ขอบคุณแม่แดงแม่เอมี่นะคะวันนี้เซอร์ไพรส์มาก
อะไรสวยๆนะคะ
คนเอามาส่งก็รีบเอามาส่งกลัวไม่ทันแต่ว่าคนเอามาส่งก็คือ จออยู่หน้าเวทีแล้ว
ไป
<laughs> พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าน้องก็ต้องกลับไปบ้านไปเอาชุด ไปเปลี่ยนชุดใหม่เนาะพี่น้องว่ายังไงว่าไปเปลี่ยนชุดใหม่แต่เอาแต่ชุดเก่าๆหลายพี่น้องก็น่าจะเบื่อพรุ่งนี้น้องก็ต้องกลับน่าจะกลับกับครูไก่เนาะพรุ่งนี้
ใช่เพราะครูไก่จะไปทำธุระ
ครูไก่จะไปทำธุระพอดีส่วนก้าก็จะคุมดูแลกับ ครูปอก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์ครับอาจจะไม่ได้ไลฟ์น้องแล้วช่วงนี้อาจจะถ่ายเป็นคลิปอาจจะไม่ได้ถ่ายน้องแล้วอาจจะเป็นถ่ายแบบ แดนเซอร์ทั่วไปก็ยังไงก็ฝากเข้ามาดูเข้ามากดติดตามให้หน่อยนะครับก็นู่นแหละรอน้องมาจากงานเสร็จก่อน แล้วค่อยได้ถ่ายได้เจอกันนะโอเคไปรอขึ้นเตยลาได้แล้วเตรียม standby ได้แล้วบ๊ายบาย พี่น้องก็ให้น้องเตรียมตัวแล้วนะครับเราจะไปขึ้นเวทีแล้วไปเจอกันงานหน้านะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย